โอเคครับโอเคครับนางแบบครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนครับนิดนึง
ค่ะ แอมสุทธิกานต์ หวังเจริญทวีกุลนะคะ เป็นนางแบบค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่ในนิทรรศการของพี่ปูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาก่อนอื่นก่อนดูรูป โหทั้งหมดแล้วเป็นยังไงบ้าง
โห ต้องบอกว่าเป็น ภาพหลาย ๆ แนวที่เราไม่เคยได้เห็นนะคะ ในงานของพี่ปูมาก่อน คือจริงๆแอมเป็นนางแบบทำงานกับพี่ปูมาเนี่ยร่วม 20 ปีได้แล้ว แต่ก็ในเซตเนี่ยทั้งหมดข้างหลังเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ค่อยเห็นพี่ปูถ่ายแนวนี้
อืม
ซึ่งพอในรอบนี้เราได้มาเห็นในงาน Exhibition ก็จะมีหลากหลายสไตล์ที่พี่ปูเอาความสามารถของพี่ปูออกมาโชว์ให้เราเห็นค่ะ
ได้ทีนี้เราเป็นอาชีพนางแบบเชื่อว่าเราก็เคยถ่ายภาพกับช่างภาพหลายๆคน
ค่ะ
สำหรับพี่ปูเนี่ย ถ้าให้คอมเมนต์ว่าพี่ปูเป็นช่างภาพไปอะไรยังไงแตกต่างกับคนอื่นอะไรยังไง
พี่ปูตามใจค่ะพี่ปูค่อนข้างจะตามใจนางแบบว่า
พี่ดูตามใจ
ให้อิสระในการโพสต์ให้อิสระในการที่เราจะสามารถเขาเรียกอะไรคะให้เราลองสื่อสารออกมาก่อนว่าตรงกับคอนเซปต์ที่พี่ปูอยากได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าในเบื้องต้นพี่ปูก็จะมีแบบ คอนเซปต์กลมๆมาให้ว่าเอ้ยพี่อยากได้ประมาณนี้นะตอนนี้เหมือนเรากำลังแบบอยู่แบบนี้นะ feeling ของเซตนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้ก็จะมีการคุยกันล่วงหน้าก่อนแล้วก็พอถึงเวลาหน้าเซตปุ๊บเนี่ยพี่ปูก็ให้อิสระเราเลยว่าเฮ้ยโพสไปเลยทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยๆมาตบให้มันเข้าใน direction ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่ทำงานกับพี่ปูเนี่ยต้องบอกว่า แทบจะไม่ต้องตบอะไรมากเลยอะค่ะแบบเป็นช่างภาพที่ใจดีแล้วก็สื่อสารกับนางแบบที่แบบ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะตามใจ
ตามใจก็คือถ้าเกิดมีหมาย
ใช่ คือปล่อยให้เราอิสระค่ะ
ถ้ามีหมายต้องถ่ายภาพแล้วตากล้องเป็นพี่ปูนี่เราก็รู้สึกสบายใจอะไรแต่ถ้าเป็นตากล้องคนอื่นโดยความเป็นอาชีพนางแบบปกติถ้าเกิดเขาติดต่อเข้ามาเราให้เราไปถ่ายรูปวันนี้นัดไปถ่ายแบบที่สตูก็ได้
สบายใจค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
นางแบบควรต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง แนะนำสำหรับคนที่อยาก เป็นนางแบบถ่ายรูปหรืออะไร
อย่างแรกเลยเนาะก็จะเป็นเรื่องของ body ตัวเองก่อนค่ะก็คือเราก็
บัดนี้ รักษาหุ่นรักษา
รักษาหุ่นอะไรให้พร้อมดื่มน้ำให้เยอะเพราะว่ามันจะเป็นในเรื่องของผิวเรื่องความสดชื่นแล้วก็นอนให้พอ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือเราก็มา study สไตล์ของช่างภาพแต่ละคนคือเวลาเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคพี่ปูจะเป็น
ว่า สไตล์นี้
แนวนี้สไตล์นี้พี่เปิ้ลวสันต์จะเป็นสไตล์นี้พี่นัทประกอบจะเป็นแนวนี้พี่ติ๋มพันศิริก็จะเป็นอีกแนวนึงหรือช่างภาพคนอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยถึงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีสไตล์มี direction มี อะไรที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างแบบพี่จอร์จธาดาก็จะเป็นอีก feel นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เหมือนกันเลยพี่ใหญ่อมาตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปเปิดดู
อืม อืม
magazine เก่าๆว่าสมัยที่แอมเริ่มทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า ช่างภาพคนนี้จะอยู่กับนิตยสารนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไป
อืม อืม
study จากตัวหนังสือว่า โอเคสไตล์ช่างภาพคนนี้เขาจะชอบแนวนี้ มันทำให้เราทำงานกับช่างภาพง่ายขึ้นแล้วพอถึงเวลาเราก็ communicate กับช่างภาพได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็คือเราเตรียมตัวทำการบ้านไว้ก่อนแหละว่าใครจะถ่ายอะไรแล้วงานที่ถ่ายจำเป็นไหมครับงานสตูดิโอในสตูดิโอกับ
ใช่ใช่
outdoor ความแตกต่างการเตรียมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ต่างกันค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปดูเรื่องของเขาเรียกอะไรคะ การถ่ายนิตยสารสมัยก่อนก็จะต้องมีสปอนเซอร์เนาะลูกค้าก็ต้องไปดูโจทย์ว่า ลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าเป็น product ประเภทไหนอยากได้แนวไหนคือจริงๆพอเราไปถึงเนี่ยนอกจากช่างภาพแล้วเราจะต้องเจอสไตลิสต์ด้วยเจอลูกค้าด้วยอันนี้เขาก็จะมาช่วยเรา
อืม อืม ครับผม
brief ว่าเฮ้ยพี่อยากได้แนวนี้นะอยากให้เป็นแบบนี้ถ้าตรงไหนที่เราไม่เข้าใจเนี่ยสไตลิสต์เขาจะมาช่วย adjust เพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะมีการผ่านการประชุมกับทีมงานกับทั้งลูกค้าและช่างภาพมาก่อนแล้วเนี่ยค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของการโพสต์การอะไรหลายๆอย่างนี้อันนี้เราเป็นประสบการณ์เราเป็นทักษะที่เราต้องสะสมอะไรอย่างนี้มาก่อนด้วย
ใช่ค่ะเป็นทักษะที่เราต้องสะสมมาก่อนแต่ที่สำคัญเลยจริงๆสำหรับนางแบบเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องของการ
อ่า
ศึกษา reference เยอะๆคือหมายความว่าดูตัวอย่างภาพดูอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆแล้วก็เลียนแบบอันเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเพียงแต่ว่าเอามาเลียนแบบแล้วก็ปรับใช้ให้เป็นตัวเราเองมากกว่าแล้วมันจะสามารถสื่อสารออกมา
อืม
ได้ตรงวัตถุประสงค์มากกว่าได้เป็นแบบที่ช่างภาพเขาอยากได้มากกว่าแล้วก็เอามาผสานกับความเป็นตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คำแนะนำสำหรับคนที่อยากเป็นนางแบบนายแบบอย่างเด็กยุคใหม่บางคนอยากเป็นตากล้องบางคนอยากเป็นนางแบบถ้าอยากเป็นนางแบบนายแบบเนี่ยควรเริ่มต้นควรอะไรยังไงคำแนะนำนะครับผม
ค่ะ เริ่มต้นคือดู reference เยอะๆเพราะว่าเชื่อว่าช่างภาพหลายๆคนก่อนที่จะอยากเป็นช่างภาพก็เหมือนกันว่าเราเห็นงานแบบเนี้ยเรารู้สึกชอบเราอยากเป็นแบบเนี้ย
อืม อืม
เราก็จะเริ่มเห็นภาพตัวเองว่าทำยังไงเราจะเป็นแบบนั้นได้นางแบบก็เหมือนกันค่ะว่าถ้าสมมติว่าเรามีนางแบบที่เป็นแบบไอคอนในดวงใจหรือ
อืม
เราไม่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราอยากเป็นแบบเนี้ยเราอยากไปเดินบนแคทวอล์กเราไปหา reference ที่เรารู้สึกว่า คนนี้สามารถเป็นตัวอย่าง
อืม
ให้เราได้แล้วเราก็ศึกษาจากเขา
ศึกษาแล้วก็ไปฝึก
แล้วก็เอาไปฝึกใช่ค่ะเอาไปฝึกเพิ่มเติมเอามาปรับใช้ให้เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปกติ
จนมันกลายเป็นตัวเราจริงๆที่มันจะทำให้เราสามารถทำงานกับช่างภาพแล้วก็คนอื่นได้ง่ายขึ้น
อืม ปกติแล้วเริ่มต้นนี้ฝึกหน้ากระจกก่อนไหมหรือว่าออกไปของจริงเลย
ฝึกหน้ากระจกค่ะฝึก
ฝึกหน้ากระจกก่อนเนี้ยถูกที่สุดดีที่สุดใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝนค่ะคือการเป็นนางแบบหรือช่างภาพเองก็ตามเนี่ย กล้ามเนื้อเราต้องจำต้อง memory นะว่าแบบเวลาเราถือกล้องเราจะต้องจับกล้องมุมไหน
อืม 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 ถึงจะดี
angle ไหนถึงจะดีถึงจะสวยตรงไหนที่จะช่วยแก้ไขจุดบกพร่องของนางแบบให้ดูดีขึ้นในทางเดียวกันนางแบบก็เหมือนกันก็คือต้องฝึกเรื่อยๆฝึกหน้ากระจกว่าเอ๊ะมุมนี้เราสวยมุมนี้เราไม่สวยอะไรเงี้ยก็ต้องแบบหันดูหน้าตัวเองให้ครบทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวางแขนแบบไหนจะต้อง
อืม ได้ อืม
เอาขาเอาอะไรเอา inner ออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องเข้าไปจริงจังด้านนี้ต้องไปฝึกต้องไปดูเยอะ
อย่างแรกคือฝึกเรื่อง figure หน้ากระจกก่อน
ๆนะอย่าง
เรื่องแบบ position อะไรพวกนี้ค่ะ
ผม position การโพสท่าอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ หน้ากระจกก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปฝึกเรื่อง inner ต่อทีหลัง
inner อะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
ทีนี้งานนิทรรศการนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนทั้งอยากเป็นนายแบบและนางแบบและช่างภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือมาชมแล้วก็จะได้เห็น
ใช่มันจะมีความหลากหลายของสไตล์มีหลาย emotion ให้เราดูว่าได้ทำการศึกษาว่าจริงๆแค่ในรูปภาพมันไม่ใช่แค่มายืนยิ้มแล้วถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูว่าเขารู้สึกอะไรเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราบ้างเนี่ยค่ะอย่างรูปพี่หวยอ่ะเขาดูแบบเขาดูมีความสุขกับตัวเองเขากำลังสื่อสารออกมาให้โลกได้รับรู้ว่าเฮ้ยความเป็นตัวเขาเนี่ยเขามีความสุขและ
อืม อืม อืม
happy แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าเขาไหม
อืมยิ้มแล้ววิว happy ใช่ครับ
ใช่ไหม มัน happy มันเขามีความรู้สึกภูมิใจและ proud ในการเป็นตัวของเขาเองอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ inner
อืม
ที่มันแสดงออกมาในแต่ละรูปเนี้ยค่ะ
ก็มีหลากหลายใช่
อย่างแบบเนี่ยพี่ป้อมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็น
อ่า
makeup artist แบบ number one ของไทยคนหนึ่งเลยเนาะเขาก็จะมีความภูมิใจของเขาหรืออย่างพี่เล็กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลายๆคนพี่ลูกน้ำพี่
อืม
ไก่กับพี่
อืม
หลังเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมีความผูกพันของเขาที่มันมีอารมณ์มี
ครับผม
inner อะไรหลายๆอย่างที่แบบแสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นตัวตนหรืออย่างแบบอันเนี้ยป้ากุ๋ยซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยค่ะเขาก็
อืม
inner ความเป็นตัวตนของเขาอ่ะมันสามารถแบบแสดงออกให้เห็นได้จากในหลายๆรูปหรือแบบหลายๆรูปที่
ได้ แล้วก็มีทั้งนางแบบนายแบบมืออาชีพด้วยดารานักแสดงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งอย่างที่บอกเลยแบบว่าอย่างอันเนี้ยค่ะที่พี่ปูน่าจะพูดไปแล้วเนาะ
ได้ อ่า ครับผม
ว่าการถ่ายรูป portrait มันไม่ใช่ถ้าเราถ่ายแล้วไม่มีองค์ประกอบมืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ดูแบบเหมือนเราถ่ายรูปติดบัตร
อืม อันนี้ต้องดูต้องฝึก อืมมันไม่ใช่ว่ายืนนิ่งๆอย่างเดียว
ที่ ใช่คืออย่างเงี้ยค่ะพี่ลูกเกดนั่งอยู่อย่างเงี้ย บางทีแบบปลายเท้าก็จิก
อ่าจิกอยู่
เพื่อที่จะให้แบบความรู้สึกและ inner มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการถ่ายแบบเนี่ยมันไม่ได้แค่สวยแล้วช่างภาพถ่ายกดแล้วแสงสวยอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่ายสิ่งสำคัญของการเป็นนางแบบคือเราก็ต้องแบบ
ได้ ครับ
สื่อสารออกไปให้คนที่เขาดูรูปเนี่ยเขาเข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารอะไรก็เป็นหน้าที่ที่นางแบบต้องทำงานกับช่างภาพเหมือนกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับวันนี้ได้คำแนะนำที่ดีๆเชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการทั้งนี้นิดนึงคนที่สนใจมาชมได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นนายแบบนางแบบตากล้องหรืออะไรคนที่อยากดูภาพสวยๆด้วย
ค่ะ ใช่ <coughs> ค่ะก็คือสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะมาชมนิทรรศการภาพถ่ายของพี่ปูสุเมธนะคะแล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นครั้งแรกของพี่ปูเลยแล้วก็มีรูปทั้งหมดเนี่ย
200กว่ารูป
200 กว่ารูป
260รูป
200 กว่ารูปแล้วก็แบบเนี่ยประมาณ260คน
อืมเยอะมาก
นะคะก็คือรูปจะเยอะมากๆมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกมาให้เราสามารถแบบเอามาเรียนเขาเรียกอะไรเป็น ศูนย์การเรียนรู้ในการ ถ่ายแบบในการถ่ายภาพหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นนักแสดงอยากเป็นนักแสดงก็มาดูได้เพราะว่าก็จะมีโซนนักแสดงด้วยเพราะว่าในเรื่องของศาสตร์การถ่ายแบบจริงๆอ่ะมันก็มีศาสตร์
มันมี acting มีอะไรด้วย อ่า
acting เข้ามาประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้มาดูว่าแต่ละภาพเนี่ยมันมีการสื่อสาร communicate อะไรออกมางานนิทรรศการนี้ก็จะจัดถึงวันที่7 ธันวาคมใช่ไหมคะที่ยิบอินซอยค่ะตรงถนน
ถึงเดือนหน้าต้นเดือน ที่มี มหาวิทยาลัย
มหาพฤกษารามนะคะถ้า
ข้างโรงเรียนมหาวิทยาลัยใกล้
ข้างโรงเรียนมหาพฤกษารามก็ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกกด Google Map ค่ะยิบอินซอย
ๆได้ครับ
นะคะไม่รู้พี่จะขึ้นให้ไหมนะ <laughs> ค่ะ
ได้ครับแล้วส่วนของตัวนางแบบถ้าอยากมีคนอยากติดตามผลงานติดตามได้ที่ไหนครับผม
ถ้าอยากติดตามผลงานแอมที่ Instagram ค่ะแอมสุทธิการ am_ สุทธิการค่ะ
ได้ครับผมวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ